สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์กันนะคะ โดยเราจะใช้Canva ในการออกแบบนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ www.canva.com นะคะ ในที่นี้เราลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มันจะเป็นหน้าต่างของเราเลยใน Canva แล้วทีนี้เราก็มาสร้างดีไซน์ค่ะ โดยกดไปที่โลโก้ 500 คูณ 500 พิกเซลนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราในที่นี้ก็คือเทียนหอมนะคะ เราก็จะเลือกรูปแบบเทียนหอม แล้วก็ รูปต่างๆที่เราจะใช้นะคะ โดยทางกลุ่มจะใช้เทียนนี้นะคะ ลากมาไว้อีกหน้าหนึ่งก่อนนะคะ เราจะเลือกรูปแบบที่เราจะใช้ก่อน เราจะเลือกรูปที่เราจะใช้ในการออกแบบก่อนนะคะ เราได้เทียนมาแล้ว เราต้องการดอกไม้ เราก็หาดอกไม้ก่อนนะคะ ว่าจะใช้ดอกไม้แบบไหน ใช้การตกแต่งยังไง ในที่นี้เราจะหาดอกไม้แล้วก็เป็นใบไม้เป็นสัญลักษณ์ในการตกแต่งก่อนนะคะ มาหารูปแบบที่ Canva นำเสนอให้ได้เลยค่ะ โอเค เราจะเอาใบไม้นี้นะคะเตรียมมาไว้ก่อน โอเคค่ะ กับดอกไม้ใช้ดอกไม้นี้นะคะ โอเคค่ะ ก็คือ นี่คือรูปแบบที่เรา จะออกแบบนะคะ ก็คือมีด้วยกัน10กรอบ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเลือกรูปแบบผลิตภัณฑ์ของเราคือเป็นขวดนะคะ เราก็ต้องหารูปแบบที่มันเป็นรูปแบบของวงกลมนะคะ เราค้นหาเทียนหอมก่อนนะคะ เทียนหอม แล้วก็เรามาเลือกรูปแบบอะไรที่เป็นวงกลมนะคะ โอเค อันนี้ค่ะ เราจะใช้รูปแบบนี้นะคะ เทียนนี้เราไม่ใช้เราก็ลบออก แล้วก็รูปแบบลายน้ำข้างหลังเราไม่ใช้เราลบออกนะคะ แล้วก็เราก็ลาก แล้วก็ดึงตัวเทียนที่เราจะใช้มาไว้ในรูปแบบที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ชื่อในที่นี้ของเราชื่อก็คือมีอโรมานะคะมี อโรมาเสร็จแล้วแล้วก็เรามาเปลี่ยน ตัวอักษรนะคะ เลือกใช้ตัวอักษรที่เราต้องการได้เลยค่ะ ทางกลุ่มใช้ตัวอักษรนี้นะคะ โดยข้างบนก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะคะเพราะเราใช้งานเป็น handmade ชิ้นเดียวนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้เราไม่ใช้แล้วก็ลบออกนะคะอันนี้เราไม่ใช้เราลบออกค่ะเราเอาอันนี้มาแทนนะคะ โอเคค่ะ ก็แล้วก็นำดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ของความหอมมาอีกหนึ่งแล้วก็เราก็ตัดให้เหลือเฉพาะส่วนดอกนะคะ แล้วก็มาตกแต่งไว้ข้างขวดค่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาเปลี่ยน background กันนะคะ ให้เป็น background ตามที่เราต้องการ ในที่นี้เราจะเปลี่ยนเป็นแบบ two-tone แล้วก็อันนี้ก็ลบออก โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือโลโก้ของ ผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ